มีความรู้สึกประทับใจมากครับที่ได้มาร่วม กิจกรรมในครั้งนี้และเป็นเกียรติมากครับที่ได้รับ รางวัลทายาทช่างศิลป์ครับผมขอให้พระองค์ท่านมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ที่แข็งแรงทรงพระเจริญครับ
น้องซันมีภาวะดาวน์ซินโดรม แต่ว่าก็ พยายามหาอาชีพให้ตัวเองด้วยการมีงานทอผ้าค่ะ น้องซันได้รับคัดเลือกมาเป็นทายาท ช่างศิลป์หัตถกรรมค่ะ ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง เพราะไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รางวัลที่ทรงเกียรติขนาดนี้นะคะ อยากเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเป็นเด็กพิเศษทุกๆคนนะคะว่าอย่าท้อถอยหรือหมดกำลังใจเราควรจะหาสิ่งที่ สร้างอาชีพให้ลูกได้ค่ะ เราสองคนแม่ลูกนะคะ มีความภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติที่ได้รับรางวัลนี้ อยากจะขอถวายพระพรให้สมเด็จพระราชินี มีความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นมิ่งขวัญของประชาชนไปยาวนานค่ะ
มารอรับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้านะคะเสด็จมาวันนี้ ดิฉันก็ติดตามรับเสด็จมาตลอดเวลาครั้งที่มาตั้งใจไว้ตลอดแล้วว่าจะต้องมารับเสด็จทุกครั้งที่สามารถจะมาได้ไม่ว่าจะไปที่ไหนเราก็จะไปตลอดนะคะแล้วก็อยากให้กำลังใจพระองค์ท่านสมเด็จพระนางเจ้าและก็ในหลวงนะคะขอให้ท่านมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยตลอดไป
ป้ามีความภูมิใจ และก็รักพระองค์ท่าน รักในหลวง รักสมเด็จพระราชินี ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ
วันนี้ก็มาเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ ได้มาชื่นชมพระบารมีกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ แล้วก็ดีใจที่เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่จิตอาสาดูแลพวกเราเป็นอย่างดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันสุดาเชโพ จิตอาสา 904 รหัส 22ข073 ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตยากร สว่างศรี จิตอาสา 904 รหัส 22ข077 ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนนะคะก็ได้มาปฏิบัติหน้าที่ค่ะอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในงานรับเสด็จค่ะ ก็มีความภาคภูมิใจค่ะ แล้วก็ตื้นตันใจมากๆเลยค่ะที่ได้มารับเสด็จพระองค์ท่านค่ะ
ใช่
ด้วยในนามของจิตอาสา 904 นะคะ ขอให้พระองค์ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ประชาชนต่อไปค่ะ ขอให้ พระองค์ท่านทรงพระเจริญค่ะ
ชื่อน้องวีนัสค่ะ วันนี้หนูมารับเสด็จพระราชินีค่ะ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ
พวกเราเป็นกลุ่มรับเสด็จนะคะ วันนี้เรามาให้กำลังใจพระองค์ท่าน เพราะพระองค์ท่านทรงงานหนักเพื่อประชาชนชาวไทยทุกๆคน เราอยู่บนผืนแผ่นดินไทยพระองค์ท่าน เราก็มาให้กำลังใจพระองค์ท่านค่ะ พระพลานามัยสมบูรณ์และแข็งแรงตลอดไปนะคะ ทรงพระเจริญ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 